โอ้ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับ นี่ของผมเองครับผม นี่ครับ แต่สภาพเป็นปลาเผาครับปลาที่ได้วันนี้ ออกกินกันที่ข้างบ่อนะครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้พามาตกปลาบ่อ15 บาร์ครับผม วันนี้ก็มากับน้าเพลินครับผม
ครับผม สวัสดีครับ นี้มาเก็บตกน้ำสามแล้วครับ
วันนี้ น้ำสามละ
วันแรกออกไป120วันที่สองออกไปก็100กว่าครับ เหลือปลาประมาณ10 กว่าโลครับวันนี้ มาดูซิว่า เก็บตกน้ำสามเราจะได้กี่หางกันครับ
ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ บรรยากาศเช้าๆน้ำเช้าก็ มีอาการอยู่ครับ น้าเพลินก็จัดมาแล้วครับ1 ตัว1 ในเท่าไหร่นะ
หนึ่งใน10ครับ
1 ใน 10
ตอนนี้เหลือ9แล้วครับ
1 ใน 10ต้องเอาขึ้นอีกนะนี่แหละอ่ะพอดี วันนี้จะตก36ครับระยะ36
ตกเป็น balance สองขอแตะครับ
เอาเลยเหรอ ไม่ใช่แล้วมั้ง นั่นไงโดนแล้ว4-5เหรอ
เหลือ8แล้วครับ
ตอนนี้นางข้างเอาขึ้นไป1 ตัวแล้วครับน่าจะเหลือ8 ตัวฮะ <laughs> มาหลอนกันอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับ วันนี้ค่าคันเท่าไหร่ครับนะ
คันธรรมดา200รอบหน้าจะกักวันลงวันเสาร์เย็นไว้50 โลให้
โอ้ นี่ก็อยากมาเหมือนกันไม่ได้หยุดนะครับ
หยุดไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์
เสาร์200แล้วก็เก็บไว้50ปล่อยให้วันอาทิตย์
อ๋อ
เพราะว่าวันเสาร์ คนหา
โอ้โหเยอะ
วันเสาร์เห็นหาบไปอยู่ วันเสาร์รวยกันทุกคนเลย
ไม่ต้องกักมาวันเสาร์ก็มีหมด
เออ
กักไว้หน่อยก็ดี
โอ้
อื้อหือตะเพียนไซส์สวยครับ สงสัยโดนแต่ตะเพียนนะมั้งวันนี้
เปลี่ยนไปดิ
ยังไม่แตกครับวันนี้ปลานิล ยังคงตามหากันต่อไปครับนี่ นิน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  โอ้โหตะเพียนล้วนๆ ให้ตายเถอะโรบิน งัดบินกันเลยทีเดียว ครับผม สงสัยวันนี้จะโดนแต่ตะเพียนครับ ไม่เหงามือกันแน่นอน นี่ ทำไมมันจะไม่มาอยู่เนี่ยตะเพียเอ้ยปลานิลเนี่ย ขึ้น27เหรอ เราคนใจบุญอยู่แล้วทำหลุมให้เพื่อนร่วมอาชีพ ที่วัดไม่ติดนี่กดหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูแล้วอ่ะ เหมือนมีอาการกดเลย100%นะอย่างเงี้ยเปลี่ยนเลยดีกว่าไม่ไหวอย่างเงี้ย แล้วกดอย่างนี้แล้วไม่เข้าไม่ติดเนี่ยแสดงว่าใช่แล้วแหละ เปลี่ยนระบบด่วนครับ ลังเต็มระบบแล้วนะ ลุยกันต่อครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น เต็มระบบแล้วครับ ลังเต็มระบบฮะ เนื่องจากปลามัน เข้าเหยื่ออยู่แต่ว่า มันไม่มีกินเต็มปากครับ ลงไปปุ๊บใส่เลยอะเพลินเมื่อกี้เนี่ย ปุ๊บลากมานี่เลยปื๊ดวิ่งไปเลย เหยื่อยังไม่ทันลงเลย ก็เห็นยึกยือยึกยืออยู่
เออผมคิดว่ามันมาตอดอาหารเนี่ย
ที่พี่บอกเฮ้ยเพลินอยู่เปล่า ยังอยู่อยู่นะ พอสับเบาปุ๊บเรียบร้อย มาเดี๋ยวก็มาเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย นี่เอาแล้ว จริงนะนี่
เข้า
นี่ นี่นี่เห็นไหม โอ้โห อืม
ถ้าแฉลบกด
อืม โอ้โหโดนแล้วครับ
เต็มปากเลย
ไม่เต็ม ครับผม ใสสวยครับ กดวิ่งเลย โดนอีกแล้วนะเพื่อน
เข้ามาหลายรอบแล้วนะครับตัวนี้
เต็มกราฟ ใสสวย
ไซส์สวยครับ อ้วนตึ๊บครับ กับไซส์นี้ ลุยกันต่อครับ
โดนอีกแล้วครับนะเพลิน เดี๋ยวตักให้แป๊บนึง เอาเฮ้ยกระชัง
หลังจากขาดไป4ไม้ซ้อนครับ
เปลี่ยนแผน
นี่ครับ แก้เกมมา จนได้ครับ
ใสสวยครับ
ไซส์สวยเลยครับโอเคครับลุยกันต่อ
เฮ้ย ตัวเล็กตัวน้อย ครับผมเอา นับหมดครับ บินกันเลยทีเดียว เอาโดนละ เต็มปาก เพลินโดนแล้วครับ จนได้
แกเกมแล้วคน เต็มฝั่งแล้ว
ใจเย็นใจเย็น โชว์ตัวหน่อย เลอะเต็มปาก ผมไซส์สวยๆ ติดครับติด ว่า ไซส์เดียวกันเลย
คู่เลยใช่ไหม
ครับผมไซส์สวยๆครับ โอ้โห โอ้
โอ้โหไม่ยอมเฮ้ย
ไม่ยอม อ่ะเชิดแล้ว
สวยสวย
ขึ้นฟังแล้ว โอ้
โอ้โห ใหญ่
ว่าทิ้งเซฟเลย ไม่ไหวอะ หลุดแล้วเหรอ ไม่หลุดหรอก
ใหญ่ กดไหมล่ะ
กดที่ครับกดค้างกดอะ
ดูที่สอเบ็ดมันติดไหมน่ะ ดีๆนะดีๆนะ
โอ้โห ไซส์ นี่ครับ แปรสภาพเป็นปลาเผาครับปลาที่ได้วันนี้ เผากินกันที่ข้างบ่อเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับ นี่ของผมเองครับผม ก็ ครับผมก็ประมาณ
ครับ 4 6
7-6 ตัวประมาณ6ตัวครับผม
ตัวครับผม โอเคครับ
ครับผมไซส์ 7-8 ขีดครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูผลงานน้าเพลินครับ ไม่น้อยหน้าครับเขาวันนี้ ค่าคัน200 บาทครับผมบ่อ15 บาร์ฟิชชิ่งครับผม น้ำจะแห้งไหม
น้ำอาจจะแห้ง
ขาดไหมกระชังอ่ะ
โอ้โหไม่น้อยหน้าครับผม
โอ้โห ไม่น้อยหน้าครับ
กับไซปลา2
สุดยอดครับ
4 6 7 ตัวครับผม
โอ้เหยียบคออีกแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตีตื้นนะครับ